ฝากกดไลค์3ครั้ง และเอาโค้ดนี้ไปใส่ในเว็บ DZee Zone ได้เลย รีบๆใส่นะจำกัดแค่500 คนเท่านั้น <laughs> เราก็อยู่กับพี่นารุโตะหน้าเบลอกันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้เราก็จะมาลุยต่อใน Anime Defender ซึ่งผมนั้นก็มีภารกิจให้กับตัวเอง นั่นก็คือเราเนี่ยจะทำเจ๊ดาบกันต่อ ซึ่งในตอนนี้มันก็เข้าใกล้เต็มทีแล้วนะครับขาดดาบเพียงแค่ไม่กี่อันเท่านั้น และก่อนที่จะไปรับชม ฝากคอมเมนต์ว่า DZee หล่อมากหน่อยดิ <laughs> โอเคถ้าพร้อมกันแล้ว ซึ่งแรกเริ่มเราก็ต้องไปดูเลย ว่าในตู้ตอนนี้มีตัวอะไร ซึ่งมันก็มีตัวแมงแปะกับตัวอีเจแหละฮะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้เราก็ได้มาแล้ว แต่ส่วนอีเจของเรา ในตอนนี้เราก็ยังไม่อีโวเลย นั่นก็เพราะว่าการ craft ดาบเราก็ยังขาดวัสดุอยู่อีกนิดหนึ่งนะฮะ ยังขาดอีกไม่เยอะนะ ไอ้ดาวสีฟ้านี่2อันนะผม สีแดง2อันแล้วก็สีม่วงนะครับอีก1อัน โอเค very good ฮะ และก่อนที่ผมจะไปลุยนั้น ในตอนนี้ผมก็สามารถสะสม roll จนได้มาแล้วหลายอันนะครับ และหนึ่งในตัวที่ผมอยาก reroll มัน นั่นก็คือเจ้าตัว secret ของเรา และผมนั้นก็อยากได้อันที่เป็น 0.1 และก็ 0.2 ที่ว่ากันว่ามันก็โคตรโหดเลยนะครับ แต่เมื่อเรา reroll ปรากฏว่าได้แต่ของกากมาเท่านั้น แถมเราก็ได้มาถึง 2 อันกันเลย โอเค ค่อยมา re กันแล้วกัน จากนั้นเราเนี่ยก็ได้มุ่งหน้าไปยังด่าน challenge กัน และปรากฏว่าในตอนนี้ แต่ละด่านมันก็มีดาวเยอะแยะไปหมด ดาวเยอะแยะไปหมดเลย แต่ขอจัดทีมแป๊บหนึ่งว่าแล้วพี่แกก็ต้องจัดเตรียมทีมงานสักหน่อยกัน ซึ่งผมนั้นก็อยากเอาตัวใหม่ๆไปบ้างนะฮะ และเมื่อเราจัดเตรียมทีมเสร็จกันแล้ว ผมก็ได้ warp ไปยังด่านนั้นทันทีเลย ว่าแล้วพี่แกก็ได้บอกมายังด่าน Mob City ซึ่งในรอบนี้เรานี่ก็ต้องจัดการด่านนี้ให้ถึง 15 wave นะครับ และเนี่ยตอนนี้ตัวใหม่ที่เราได้พามา มันนั่นก็คือเจ้า Ant King แถมเจ้าตัวนี้ buff มันก็โหดกันด้วยทำให้มันได้มีออร่าพุ่งออกมาจากรูตูดของมันเลย <laughs> ซึ่งวันนี้นะเราก็ได้ตัวใหม่มา1ตัวนะครับ นั่นก็คือนี่อีแมงแปะตัวนี้นะครับ มันก็คือ Ant King นะครับ <laughs> นี่มี buff แบบ ออร่าออกมาด้วยนะผมสีเหลืองๆนี่นะครับสุดก้อยเลยตัวนี้นะครับซึ่งระยะแรกเริ่มของมันนี่ก็โคตรกว้างเลยเนี่ย ซึ่งถ้าใครจำกันได้ใน EP แรก เพื่อนของเราก็แบกเราด้วย Ant King ตัวนี้นี่แหละครับ แต่ในตัวนี้เราก็มีแล้ว แถม buff ของมันก็โหดกันด้วยว่าแล้วพี่แกก็จัดการกระหน่ำตำบอลใส่พวกมันแบบนี้กันต่อไป ซึ่งไอ้เจ้า Ant King ตัวนี้มันก็มีหลากหลาย skill เลยนะครับ อัพแต่ละทีนี่เปลี่ยน skill เกือบทุกทีกันเลย แล้วเมื่อเราจัดการไปแล้วก็จัดการมา ในที่สุดเราก็สามารถผ่านด่านนี้มาได้ แบบง่ายดายพอสมควรเลยละฮะ และมันก็ทำให้เราได้ดวงดาวมาหลากหลายอันกันเลย โอ้โหได้ของดีมาทั้งนั้นเลยนะครับโคตรแจ๋วอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งนะครับสุดยอดลุยต่อ และเมื่อออกมายังล็อบบี้ผมนั้นก็ไม่รอช้าละครับ พี่แกก็จัดการมุ่งหน้าไปยังด่าน challenge ในด่านต่อไป ซึ่งเราก็สามารถเข้าไปยังด่านดาวได้ ว่าแล้วเราเนี่ยก็ได้ warp เข้ามายังด่านซากุระหรือว่าด่านใน story ที่ 3 นั่นเอง และเราก็จัดการวางกระหน่ำต่อไปเหมือนเดิม ซึ่งผมก็ได้ใช้เจ้า Ant King นั่นแหละซึ่งเจ้า Ant King นี่ระยะแรกเริ่มของมันก็โคตรกว้างนะครับแถมค่าวางของมันก็แค่ 1,000 เอาเป็นว่ามันก็วางต้นเกมได้แบบโคตรดีเลย และผมก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นตัวที่สามารถ AFK ได้ดีด้วยล่ะฮะว่าแล้วเราก็จัดการพวกมันจนไม่เหลือแม้แต่ชิ้นดี และเราก็สามารถผ่านด่านนี้มาได้ และมันก็ทำให้เราได้ดาวมาอีกแล้วล่ะครับพี่น้อง และหลังจากที่เราลงด่าน challenge นั้นเสร็จผมนั้นก็รีบมาดูที่ด่าน crafting ว่าเรานั้นได้ดาบนั้นมาแล้วหรือยัง โอเค ในที่สุดเราก็สะสมครบแล้วสักทีนะครับ เราน่าจะได้อีเจตัวนั้นมาแล้วนะครับ ครับมาเลย จากนั้นเราก็จัดการนี่นะครับ EVO นะครับผม นั่นก็คือตัวนี้ นี่ Warrior Queen นะครับ โอเคจัดมานะครับ ได้มาแล้วอีกหนึ่งตัว เป็นตัว Mythic EVO นะครับ นี่สุโกยนะครับ ตัวนี้เป็น B ลบ C แล้วก็ C ลบกากมาก <laughs> ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ สะสมเป็นคอลเลกชันก็แล้วกันนะ ซึ่งเมื่อเราได้อีเจดาบนั้นมาแล้ว ในตอนนี้อีเจของเรามันก็ยังไม่มี buff เลย พี่แกก็เลยจัดการ ใช้หินที่เรามีจัดการ reroll อีเจตัวนั้นมาทันที ครั้งที่หนึ่ง เอ้า ได้มาสองเหรอครั้งแรกนี่ Hunter นะครับ ก็ถือว่าได้อยู่ Hunter 3 damage 15%ดูดีนะครับ แต่ยังไม่ใช่ที่เราอยากได้นะครับ รีไปอีก Hunter 3 Hunter 3โอ้ยนี่หนึ่ง cri 3 Holy fruit cri เหรอครับ critical ไหนวะ cri 3นะครับ 30%โอเค เราเน้นติด cri ไปก็แล้วกัน <laughs> ซึ่งเอาจริงๆ ในตอนนี้ภารกิจของเรามันก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็ไม่อยากจะเลิกซะก่อน เพราะว่าคลิปมันจะสั้นเกินไป พี่แกก็เลยมาดูในการ craft ว่าในตอนนี้เราสามารถ craft อะไรได้บ้าง ซึ่งมันก็ยังมีอีกหลายตัวเลยนะครับที่เรายังไม่ได้อีโวซึ่งผมนี่ก็อยากจะสะสมเป็นคอลเลกชันกันด้วย และตัวที่น่าสนใจมันก็มีอยู่หลายตัวกันเลย โอเค นี่น่าจะเป็นภารกิจต่อไปของเรานะครับ นั่นก็คือไอ้เงี้ยงนี้นะครับสองอันโอ้โห ต้องสะสมกันอีกเยอะเลยนะครับเนี่ยไอเนี่ยสองได้สบายแล้ว แต่ไอ้สองอันนี้นะครับ สีม่วงกับสีแดงนี่ยังขาดอีกเยอะนะครับ ส่วนตัวที่เรายังไม่ได้อีโวนะครับ นี่มีอยู่ประมาณนี้นะครับสองตัวนี้เรามีแล้วนะครับ อีกสองตัวนี้ยังไม่มีนะครับ ดูตัวนี้หน่อย ตัวนี้มันต้องการหน้ากากอิจิโกะเหรอ หน้ากากมันต้องใช้อะไรบ้างนะครับ หนึ่งอัน โอ้เอาอันนี้ก่อนดีกว่านะครับน่าจะง่ายกว่า <laughs> สเกลเมสนะครับ ลุย จากนั้นเนี่ยมันก็ได้เวลาที่เราต้องช้อปปิ้งกันอีกแล้ว ซึ่งตั้งแต่เริ่มคลิปมาถ้าใครสังเกตดีๆ เพชรของผมตอนนี้ก็มีถึง 500,000 เพชรกันเลยนะครับ และถ้าใครอยากได้เพชรเยอะๆแบบนี้ DC Zone ของเราก็มีบริการเพชรด้วยนะเว้ย 5,000 เพชรนี่เพียงแค่ 99 บาทเท่านั้น สามารถไปจอยกันได้เลยนะ อย่าลืมใส่โค้ดหน้าคลิปด้วยละมึง และถ้าใครอยากได้โค้ดก็ฝากติดตามช่องของเรา เพราะผมจะมีการแจกโค้ดทุกๆคลิปเลยนะฮะ จะพยายามแจกให้ทุกคลิปเลยนะ และเมื่อเราเข้ามาช้อปปิ้ง ปรากฏว่าเราก็ได้เจอตัวดีๆเข้าแล้วละเว้ย มันน่าสนใจจริงๆเลยนะครับ โอเค จัดการเลยสิรอไรนะครับ buff ดีด้วยนะครับ ติด cri นี่ชอบมาก <laughs> มาเลย 350,000นะครับ ตังเรามีอยู่โอเคเหลือ160,000ได้มาอีกหนึ่งตัวเลยนะผม นี่ตัวนี้สุโกยอนุนี้ เรื่อง damage นี่ก็ได้อยู่นะ ไม่ถึงกับแรงมากนะครับ แต่โอ้ตัวนี้แรงแรงนะครับ แต่อย่างน้อยนะครับ เราก็ได้ตัว secret นะครับผมเป็นคอลเลกชันมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ <laughs> พอดีเป๊ะโชโปเช very good เลย ซึ่งถ้านับจริงๆในตอนนี้ตัว secret ของผมก็มีกันแล้ว 2 ตัวนะครับ นั่นก็คือตัวที่ผมได้ใส่อยู่ในทีมงาน และอีกตัวก็คือตัวที่ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อตะกี้ ซึ่งไอ้2ตัวนี้ตัวไหนเก่งกว่ากัน ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยดิว่าแล้วพี่แกก็จัดการย้ายเซิร์ฟไปไปมามาเพื่อที่ผมจะหาซื้อตัวดีๆอีกนะครับ ซึ่งในตอนนี้ตังค์ของผมก็เหลืออยู่ตั้ง160,000และมันก็น่าจะมีตัวอะไรที่ดีพอให้เราสนใจได้บ้าง และผมก็ได้มาเจอเซิร์ฟหนึ่งแล้วเว้ยซึ่งไอ้เซิร์ฟนี้มันก็มีคนขายเต็มเกือบทุกโต๊ะกันเลยล่ะฮะและผมก็ได้มาโปะเชอยู่หนึ่งตัวนั่นก็คือเจ้าคุรุสกิอิจิโกะซึ่งไอ้เจ้าตัวนั้นเราก็เคยได้มาแล้วนะครับแต่ผมเนี่ยก็ขายไปแล้วล่ะและมันก็ทำให้ผมอยากได้มันมาเพิ่มเป็นคอลเลกชันอีกหนึ่งตัวกันด้วยล่ะฮะเราเคยมีแล้วนะตัวนี้แต่ว่าขายทิ้งไปแล้วโอ้ A บวก A บวกไงเหรอมันล่อตาล่อใจซะจริงๆนะครับเคล่อตาแบบนี้ขอหนึ่งตัวเป็นคอลเลกชันนะครับเดี๋ยวเราก็ทำมาแหละแต่ขอเก็บไว้เป็นคอลเลกชันกันก่อน <laughs> โอเคตังค์ไม่เหลือเหลือไปถึงแสนแล้วตอนนี้ของดีจริงๆนะครับในเซิร์ฟนี้ แนะนำเลยนะผมเซิร์ฟเยอรมนีโคตรสุด นี่ไงเซิร์ฟเยอรมันเห็นเปล่าซึ่งเมื่อเสร็จจากการช้อปปิ้งแล้วพี่แกก็ได้กลับมายังล็อบบี้กันอีกครั้งหนึ่งและในตอนนี้ผมนั้นก็อยากจะลง raid นะครับแต่ปัญหาก็คือเวลาในการลง raid มันก็ยังอีกหลายนาทีกันเลยละเนี่ยโอ้โหโคตรช้าอยากจะลง raid นะครับแต่ปัญหาก็คืออีกตั้ง53นาทีเนี่ยนานและด้วยความที่เรามีเวลาเหลือๆผมนั้นก็อยากจะ reroll กันอีกครั้งนะครับซึ่งตัวที่เราจะ reroll มันก็ไม่ใช่ตัวไหนนั่นก็คือเจ้าตัว secret ของเรานั่นเองว่าแล้วเราเนี่ยก็จัดการ reroll จน roll ของเรานี่หมดกันเลยและไปดูนะครับว่ามันเก่งหรือว่ามันกาก ไม่สวย กาก ไม่เอา โอ้โห โอ้โห โอ้โหได้มา2อีกแล้วกากอยู่ดี โอ้ ว้าว โอ้โหคริหนึ่ง เรียบร้อย <laughs> ได้มาอย่างกากเลย กูต้องสะสมมาอีกแล้วนะครับนาน นานมากกว่าจะได้แต่ละอันนี่บอกเลย ซึ่งบอกเลยแหละครับว่ากว่าที่ผมจะสะสมโรได้แต่ละทีแม่งก็ฟาร์มอยู่หลายวันมากๆเลยนะเนี่ยว่าแล้วผมเนี่ยก็ต้องจัดเตรียมทีมงานกันไหมซึ่งเราก็อย่าลืมพาไอเจ๊ตัวดาบที่เป็นตัวเด่นในคลิปนี้ลงไปด้วย ซึ่งผมก็อยากไปดูพลังที่แท้จริงของเจ๊แกนะครับว่ามันโหดร้ายสักแค่ไหนกันหรือเมื่อจัดกันไปจัดกันมาผมก็นึกขึ้นได้นะครับว่ามันยังมีตัวที่เลเวลยังไม่ตันอยู่พี่แกก็เลยต้องเสียเวลาในการอัพเวลกันสักหน่อยหนึ่งด้วย ลืมไปนะว่ามีอยู่หนึ่งตัวที่เรายังไม่ได้ ใส่ EXP ให้กับมันเลยนะนั่นก็คือไอ้ม็อบอะฮะโอเคเอลนี่ด้วยนะครับจัดเอลก่อนไอ้ม็อบมึงอยู่ไหนม็อบ นี่อยู่นี่16เองยัดเข้าไป max หรือเปล่าไม่ max นะครับโอ้โห <laughs> เดี๋ยวค่อยสะสมกันต่อ damage ก็ถือว่าดีอยู่นะตัวนี้โอเค ได้เวลาลุยนะครับลงอินกันดีกว่าและเมื่อเราจัดเตรียมทีมงานของเรากันเสร็จแล้วพี่แกก็ต้องมาเลือกดูกันอีกนะครับว่าเราเนี่ยจะลง story ในโหมดไหนกันและผมก็เลือกใน story ที่4และบังเอิญพอดีละครับว่าผมเนี่ยคลิกเพจดันเลือกลงเป็นด่าน story ซึ่งที่จริงเราก็อยากลง infinity ต่างหากแหละครับพี่นางแต่ก็ไม่เป็นไรจัดการลงในด่านนี้ไปก่อนเลยก็แล้วกันซึ่งการวางแรกเริ่มของอีเจนี้นะครับ damage อยู่ที่ 1,000 กันเลยเหรอนะครับระยะเวลาก็ดีใช้ได้นะครับโอเคเราจะวางตัวนี้ไว้ด่านหน้านี้เลยนะครับซึ่งเอาจริงๆอีเจตัวนี้ก็เป็นตัวมาตรฐานเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งค่าวางของมันก็แค่ 1,200 และการโจมตีแรกเริ่มของมันก็ดีพอสมควรซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าไม่ max พลังของมันจะโหดร้ายแบบนี้หรือเปล่าและจากนั้นพี่เกก็จัดการฟาร์มกันไปฟาร์มกันมาและเมื่อเรามาถึง wave ที่15ในด่านนี้ก็จบลงไปอย่างรวดเร็วกันเลยขอโทษทีนะครับกดผิดพี่แกก็เลยต้องกลับมาเลือกใหม่กันอีกทีและในรอบนี้ผมก็เลือกในด่านที่1ไปนะครับซึ่งในด่าน Infinity ในด่านที่1นี่แหละที่น่าจะฟาร์มสนุกสุดๆแล้วนะฮะว่าแล้วพี่แกก็ได้ warp ไปยังด่านนั้นทันทีซึ่งเมื่อเข้ามาถึงแล้วผมเนี่ยก็ต้องฟาร์มตังกันอย่างต่อเนื่องเลยและในรอบนี้ผมก็จะไม่วางตัวอื่นลงไปเลยนะครับนอกจากอีเจตัวนั้นซึ่งอีเจดาบตัวนี้มันชื่อว่าอะไรล่ะครับใครรู้ฝากคอมเมนต์มาหน่อยดิคือผมไม่รู้ชื่อจริงๆนะครับบอกตรงและอีเจตัวนี้มันก็สามารถวางได้ถึง4ตัวและขอบอกไว้อีกด้วยนะฮะว่าถ้าใครไม่อยากสุ่มมัน DC Zone ของเราก็มีไก่ mythic ขายกันด้วยสามารถไปดูได้ที่หน้าเว็บกันเลยนะจ๊ะซึ่งมันก็มีตัว mythic อยู่หลากหลายตัวกันเลยอย่าลืมไปอุดหนุนด้วยนะว่าแล้วพี่แกก็จัดการฟาร์มกันไปแล้วก็ฟาร์มและเพียงแค่ไม่นานอีเจตัวแรกของเราก็ max ไปเป็นที่เรียบร้อยอย่าบอกนะว่าตัวนี้มันโจมตีแบบ Full AOE นะครับFull AOE จริงๆด้วยนะครับแถมตัวนี้ติด cri อีกด้วยนะของเรา 30% นะครับ โอ้โห damage รวมตอนนี้อยู่ที่ 13,000 เท่านั้นเองนะผม <laughs> น้อยนิด น่าจะหา buff แบบดีๆสักหน่อยหนึ่งนะครับเอาแบบขั้นสุดท้ายไปเลยอย่างนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้พลังของมันก็ Full AOE เลยนะฮะและมันก็ทำให้เรานึกถึงพี่กราฟเลยเพราะว่าพี่กราฟของเราอีกตัวมันก็ Full AOE เหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าเจ๊ตัวนี้ระยะการโจมตีของมันก็จะกว้างน้อยกว่าพี่กราฟของเราไปเยอะเลยแต่พี่กราฟของเรามันก็จะโจมตีติดหลายๆฮิตด้วยแต่อีเจ๊ตัวนี้มันก็แค่ดอกเดียวเท่านั้นแหละครับตูมเดียวจอดอย่างนี้เลยจากนั้นเรานี่ก็จัดการฟาร์มกันอย่างต่อเนื่องซึ่งผมนี่ก็รอแล้วรออีกนะครับกว่าที่มันจะผ่านไปทีละ wave ทีละ wave ซึ่งผมนี่ก็อยากให้เกมนี้มีคูณ2คูณ3คูณ4เลยนะฮะมันจะทำให้เราไม่เสียเวลาไงละมึงแต่ผมก็เข้าใจนะครับเพราะว่าถ้ามันเร็วเกินไปอรรถรสในการเล่นมันก็ไม่นุกนะสิจากนั้นผมก็จัดการฟาร์มกันต่อไปจนมาถึง wave ที่28ในตอนนี้ทีมงานของเรามันก็ max ไปทุกตัวแล้วแหละฮะ โอเคทั้ง4ตัวก็ max ไปเป็นที่เรียบร้อยนะผม ซึ่ง4ตัวนี้นะครับ damage รวมๆกันนี่ก็หลายอยู่นะ ประมาณ 50,000 นะครับ 50,000 60,000 นะครับ ระยะเวลานี่7วิก็เร็วใช้ได้นะครับแถม LE ด้วย โคตรสุดนะครับมาดูกันว่าจะต้านถึง wave ที่เท่าไหร่ได้ลุยต่อลุยต่อยาวๆนะซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าผมเนี่ยจะไม่วางตัวอื่นเลยนอกจากอีเจ๊ดาบเพียงแค่4ตัวซึ่งมันก็ limit อยู่แค่4ตัวนี้เท่านั้นแหละและเมื่อเรา max แบบนี้แล้วที่เหลือเราเนี่ยก็ฟาร์มตังกันอย่างเดียวเลยล่ะครับรอแล้วรออีกรอไปรอมารอจนปวดเยี่ยวแล้วเนี่ยซึ่งไม่ว่าจะผ่านมากี่ wave ต่อกี่ wave อีเจ๊ของเราก็ยังสามารถจัดการพวกมอนได้แบบง่ายดายเลยซึ่งพลัง Full LE ของมันก็โคตรโหดนะครับแต่ดูเหมือนว่า damage ของมันก็ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่และบอกตรงนะครับว่าผมเนี่ยอยากจะได้ตัวนี้แบบ shiny ด้วยเพราะว่าผมนั้นก็เคยเห็นคนที่แต่งชุดนี้บอกเลยล่ะครับว่าโคตรเท่และเราก็พยายามต้านพวกมันเอาไว้จนเรามาถึง wave ที่40แล้วล่ะครับแต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้เราก็ยังสามารถต้านได้แบบสบายใจเฉิบเดินทางมาถึง wave ที่40แล้วนะครับแต่ทีมงานของเรายังสบายสบายอยู่เลยนะครับ นี่ดูเลือดนะครับ 80,000 ป๊อกมาป๊อกมา เรียบร้อยฮะจัดการได้แบบง่ายดายเลยนะครับเนี่ย แต่ถ้าเลือดเป็นแสนนี่เราต้องคิดกันอีกทีนะครับ <laughs> บางทีติด crit ก็ยังเอาไม่อยู่นะซึ่งหลังจากนั้นเราก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับดูนู้นดูนี่ไปเรื่อยซึ่งในระหว่างที่ผมเล่นเนี่ยผมก็ทำงานไปด้วยนะครับบอกเลยละครับว่าโคตรชิลแล้วเราก็จะตามไปทีละ wave ทีละ wave และดูเหมือนว่าเมื่อเข้า wave ที่50กว่าๆไอ้พวกมอนต่างๆมันก็จะเดินผ่านตรงกากบาทไปได้แล้วและไอ้เจ๊ของเราก็เริ่มต้านเอาไว้ไม่อยู่แล้วด้วยซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะแตกในด่านที่70อะนะมาดูกันซิว่าจะถึงหรือเปล่าเราก็นั่งรอรอรอจนมาถึง wave ที่60แล้วนะครับซึ่งตอนนี้พวกมันก็เริ่มผ่านมาแล้วนะครับคือไอ้นักดาบตัวนี้นะครับระยะและก็ความ AOE ของมันก็คล้ายๆกราฟนะครับแต่ดูเหมือนว่าพี่กราฟของเราเนี่ย damage จะแรงกว่าเยอะเลยนะผมแถมพี่กราฟก็แบบสแปมการโจมตีด้วยนะครับแบบติดฮิตหลายๆทีนะฮะมันทำให้ critical นี้พุ่งกันเลยทีเดียวแต่ตัวนี้นะครับจะเป็นการโจมตีแบบครั้งเดียวเลยนะครับตูมเดียวเห็นไหมมันจะไม่มีแบบปุ้มปุ้มปั๊มปั๊มเหมือนพี่กราฟนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าผมเนี่ยตั้งใจเอาไว้ว่าให้เราเนี่ยถึง wave ที่70แต่แล้วในตอนนั้นเองมันนั้นก็มีบอสอยู่หนึ่งตัวนะครับที่มันเนี่ยได้เดินเอื้อเหอรอยชายไปแถมเลือดของมันก็เหลืออีกเยอะด้วยและมันก็ได้ผ่านทีมงานอีเจของเราไปได้และหลังจากนั้นบ้านของเราก็แตกตายใน wave ที่63มาเลยล่ะครับ <laughs> เรียบร้อยครับ แตกไปแล้วนะผม <laughs> ใช้เวลาเพียงแค่40กว่าเองนะครับ damage รวมนี่อยู่ที่77นะครับถือว่าดีนะครับ แต่ว่าน่าจะมีตัวที่ดีกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปหาก่อนแล้วเมื่อเราออกมาถึงล็อบบี้พี่แกก็จัดการมุ่งหน้าต่อไปยังด่าน trading ทันทีซึ่งผมก็จะหาตัวอีเจตัวนั้นนะครับซึ่งเรานี่ก็อยากได้มันแบบ shiny มากและผมก็ย้ายเซิร์ฟอยู่ประมาณ10 เซิร์ฟเลยโดยที่เรานั้นหารู้ไหมว่าในตอนนี้อีเจจากตัวนั้นมันก็ยังไม่สามารถ trade หรือว่าขายอะไรได้เลยนะครับคือเราเนี่ยก็ต้องรออีกประมาณ9ชั่วโมงอีเวนต์ตัว limited มันถึงจะจบและหลังจากนั้นแหละครับมันถึงจะสามารถ trade หรือว่าขายได้ทำเรานี่เสียเวลาอยู่หลายนาทีกันเลยเนี่ยอ๋อ ว่าตั้งนานนะครับตัวนี้มันยัง trade ไม่ได้นะผมอีก9ชั่วโมง <laughs> พี่ซอยอย่างมหันต์ มันยังเทรดไม่ได้นะครับผมนึกว่าไม่มีใครขายวะ ดู งั้นกลับนู้ก่อนดีกว่านะครับ เซ็งเลยและมันก็ทำให้ผมได้ออกมาอย่างล็อบบี้กันอีกครั้งหนึ่งซึ่งขอบอกไว้เลยนะครับว่าผมเนี่ยอยากได้ตัวเจ๊ดาบแบบ shiny มากเพราะว่าผมอยากได้ชุดแต่งของมันพี่แกก็เลยจัดการมาสุ่มเจ๊ดาบตัวนั้นแบบกระหน่ำตำบอลกันเลยหวังว่าเราจะไม่ต้องการันตีแบบ 20,000 เพชรนะไม่งั้นเลยเปลืองเพชรละมึงคือตอนนี้นะมันใกล้หมดเวลาตัวที่แบบหายากแล้วนะ เราต้องรีบสุ่มไว้ก่อนนะเผื่อได้ตัว shiny อะไรดีๆมาบ้างนะ สุ่มไว้เลย ขอ shiny เยอะๆนะครับเราจะได้เอาไปขาย <laughs> ว่าแล้วพี่แกก็จัดการสุ่มแบบนี้กันต่อไปเหมือนเดิมซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าผมหวังว่าเราจะไม่ต้องการันตีแต่ดูเหมือนว่าหวังของเรามันก็จะเป็นหวังลมๆแล้งๆเพราะว่าผ่านรอบที่200ไปแล้วรอบที่300ไปแล้วตัว mythic มันก็ยังไม่โผล่ออกมาเลยจนสุดท้ายมันก็ต้องการันตีแหละครับและมาดูกันสิว่าเรานั้นจะได้ตัว shiny มาหรือเปล่ามาดูสิว่าเราจะได้ shiny มาหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ ลุ้น โอ้โห ไม่ได้ shiny ได้แค่ตัวธรรมดา โคตรเซ็งตังหมดไปทั้ง 20,000 <laughs> ซึ่งถ้าใครสังเกตดูดีๆในตอนนี้เรานั้นก็มีกิลแล้วนะครับนั่นก็คือ DZee Zone Gamer ว่าแล้วพี่แกก็จัดการ add โกลงไปด้วยเพื่อที่เราจะเพิ่มคนให้ได้เยอะๆนะครับและถ้าใครอยากเข้ากิลของเราก็สามารถมาสมัครได้ใน Discord เลยนะจ๊ะ <laughs> ซึ่งเอาจริงๆในตอนนี้ผมเนี่ยก็สามารถจบคลิปได้เลยแต่มันก็ยังมีอีกหนึ่งตัวนะครับที่เรายังไม่ได้ลองนั่นก็คือเจ้า secret ตัวใหม่ซึ่งในตอนนี้มันก็มาอยู่เป็นทีมงานของเราแล้วแหละครับว่าแล้วพี่แกก็จัดการลงในด่าน Infinity ในด่าน Mob City ลงไปเลยและเมื่อวางเข้าไปไอ้เจ้าตัวนี้มันก็ถือว่าร่อยใช้ได้เลยนะฮะมาครับมาลองดูกันนะครับตัว secret ตัวใหม่ของเรานะก็คือตัวนี้นะครับมันชื่อว่าอะไรวะนะ The Pro Gamer นะครับมาจากแอนิเมะเรื่องอะไรหรือว่ามันชื่ออะไรผมไม่รู้นะ <laughs> ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับมาจากเมะเรื่องไหนใครรู้เม้นหน่อย ซึ่ง damage แรกเริ่มของพี่แกก็อยู่ที่ 2,009 นะครับระยะเวลาการโจมตีอยู่ที่ 4.5 วินะครับผมก็ถือว่าดีเลยซึ่งในตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเจ้าตัวนี้มันจะโหดร้ายสักแค่ไหนกันแต่เมื่อเราฟาร์มกันไปแล้วก็ฟาร์มกันมาผมนั้นก็ได้สังเกตแล้วเว้ยว่ามันมีพวกมอนออกมาจากฐานบ้านของเราและปรากฏว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันก็สามารถก๊อปปี้มอนได้ด้วยแม่งวางครั้งแรกก็สามารถก๊อปปี้ได้แล้วโคตรโหดจริงๆนะครับบอกเลยเฮ้ย เดี๋ยวนะมาเรียกทีมงานออกมาจากฐานเราเหรอ เช็ดเค ว่าทำไมถึงแพงจัง โอ้โห <laughs> นี่ผมอัพขั้นแรกเองนะครับเนี่ยอันนี้ผมแค่วางลงไปเฉยๆนะครับยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับว่าทำไมตัวแพงมากนะครับ ผมซื้อมาในราคา 300,000 กว่า บันเทิงเลยแบบนี้นะครับ ถ้าเปรียบใน All Star ก็คูลเลอร์ดีๆนี่เองเนี่ยอู้ดูดิมันเรียกออกมาไม่แน่ใจว่ามันก๊อปปี้หรือว่ามันเรียกออกมาเฉยๆนะและจากนั้นผมก็ได้ฟาร์มตังเพื่อที่ผมจะอัพตัวนี้ให้ max นะครับและผมคิดว่า damage อะไรของมันก็คงโหดแน่นอนแต่บอกเลยแหละครับว่าพลังการเรียกมอนออกมาจากฐานแค่นี้มันก็โหดเยอะแล้วคือมันเนี่ยก็สามารถเรียกมาได้เรื่อยๆเลยนะฮะและเมื่อเราฟาร์มกันไปฟาร์มกันมาในตอนนี้ตังของเรามันก็เพียงพอในการอัพเจ้าตัวนั้นให้ max แล้วล่ะครับทุกคนมาดูสิครับว่าการโจมตีของมันจะเป็นอะไรยังไงต่อนะครับซึ่งตัวแรกของเรานะครับค่าอัพขั้นต่อไปอยู่ที่ 1,500 นะครับ damage จะเพิ่มเป็น 5,200 นะครับผม ถือว่าแรงมาก ต่อไป 2,500 นะครับเพิ่มเป็น 8,500 เลยโอเคอัพไปเรื่อยๆนะครับนี่น่าจะเปลี่ยน skill แล้วโอ้ Full LE เหรอ พลัง Full LE นะครับระยะเวลาอยู่ที่ 6.8 วิ เป็นการกระโดดแล้วก็กระทืบลงไปเฉยๆ ขั้นต่อไปนะครับ 3,500 damage เพิ่มไปเป็นหมื่นเลย จัดเก้ดู skill มันดิ ดู skill มัน โอ้ ซิกแซกซิกแซกนะครับฟันสุดยอดมากเลย โอ้โห โคตรเท่ต่อไปนะครับ 4,000 ก็ยัง skill เดิมนะครับ ขั้นต่อไปนี่ Gamer Authority นะครับ ไปอู้ระยะกว้างขึ้นนะครับแต่มันจะไม่ LE นะครับผมโอ้สุดยอดนะครับ damage ตอนนี้ 18,000 ขั้นต่อไปนี่ 5,800 เองนะครับ นี่อัพมา 7 ขั้นแล้วราคานี่ก็การอัพนี่ถูกมากนะครับไปอีกนะครับต่อไปเป็น Soul Sharp ยาดูระยะดี กว้างมากนะครับ skill เป็นยังไง ตูมโอเคนะครับเป็นพลังแห่งเสียงเหรอไปต่อนะครับขั้นต่อไปนี่ Soul Strike ระยะเป็นเขาเรียกอะไรทรงกระบอกนะครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 34,000 แล้วนะครับซึ่งตัวของเรามันก็ติด critical ด้วยนะครับนี่ หัวกะโหลกอันนี้นะครับถึงไม่ได้อันสุดท้ายแต่ได้อันนี้ก็โคตรดีนะครับขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ 9,000 นะครับขั้นที่ 12 แล้วก็ max เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะเรียกตัวมาเรื่อยๆเลยนะครับนี่ไม่หยุดเลยนะครับเรียกมาแบบเรื่อยๆเลยแต่ละตัว 3,000 2,000 บางตัวก็หลักร้อยนะครับไม่แน่ใจว่าถ้าหลักหมื่นนี่มอนของเราก็จะหลักหมื่นด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าไป skill สุดท้ายของพี่เกก็ดูไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่นะครับ เป็นนี่คลื่นพลังแบบนี้เฉยๆนะครับไม่เท่เลย แต่ที่เท่สุดก็คือนี่การเรียกทีมงานออกมาแบบนี้นี่เลยฮะ ร้อยจริงๆเลย แล้วเป็นว่าในคลิปนี้ผมก็ขอพักก็เพียงแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับอย่าลืมไปอุดหนุน DZee Zone ด้วยนะจ๊ะมีไก่ของ map Anime Defender ขายต่างๆมากมายเลยทั้งไก่ฟาร์มไก่เพชรรวมถึงไก่ mythic กันด้วยนะจ๊ะและก็อย่าลืมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์และฝากคอมเมนต์กันด้วยและในคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ DC Gamer ขอลาไปก่อนสวัสดีไปละจุ๊บปอก